เอ่อเรามาดูอาการ N-Max นะครับ ที่ว่าเราจะพบบ่อยจะเป็น N-Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พวก N-Max รถตำรวจ อาการแรกเลย มันจะมีไฟโชว์ ไฟโชว์ เอ บี เอส อาการที่สองรถจะสตาร์ทติดปกติ ขี่ได้ปกตินะครับ แต่ว่า เลื่อนไมล์ไม่ขึ้น อาการที่สามมันจะเหมือนเป็น รถวูบดับไปเฉยๆ รูปไฟเครื่องก็จะโชว์ แบบนี้ เลื่อนไมล์ก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม ถ้าถ้าเราขับเบาๆ มันก็จะขับได้ปกติ ไม่มีปัญหาแต่ว่า ไฟโชว์ เลื่อนไมล์ไม่ขึ้น ขับกระแทกรถดับ จะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับสามตัว นี่นะฮะกล่องที่เราเปลี่ยนเสร็จผมแนะนำให้เอา สายรัดไว้ด้วยนะครับ ถ้ารัดไม่แน่นมันเหมือน มัน มันจะขยับได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู กล่อง ถอดจากกล่องเดิมได้เลย เสียบใส่จากที่เดิมได้เลย บิดขึ้นปกติเรือนไมล์ขึ้นปกติ ไฟหายนะ อ่าอันนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องจะโชว์ ไฟรูปเครื่องหายนะครับ มาดูว่าเรือนไมล์เราจะขึ้นไหม ขึ้นปกตินะครับ ดูว่ากระแทกคันเร่งรถมันจะดับ หายแล้วนะครับส่งงานได้